เอาเลยครับ
เป็นไงบ้างครับผมก็รู้สึกดีใจครับ
<chuckles>
แล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกนะครับผมกับการเปิดตัววันนี้นะครับ แล้วก็รวมถึงพรีเซนเตอร์คนแรกของแบรนด์ Buddy Bestie คือน้องเจมส์ครับผม
ครับผม
ใช่ครับ
ทำไมถึงเป็นน้องเจมส์คะ
ดูจากริมฝีปากของน้องได้เลยครับ
ตอนแรก อันอันแรกก่อนเลยว่าทำไมถึงเปิดตัวผลิตภัณฑ์แรกเป็น lip tint ก่อน
โอเคครับทำไมถึงเป็น
อ๋อ
lip tint ก่อนครับผม
คือจริงๆ แบรนด์ Buddy Bestie อะครับ จริงๆ เราไม่ได้กะว่าจะแบบอยู่แค่ในหมวดของแบบลิปอย่างเดียว คือเราไปถึงเทรนด์แฟชั่นต่างๆด้วย แต่ว่าเรารู้สึกว่าเริ่มจาก cosmetic ก่อนดีกว่า เพราะว่าเวลาใครจะออกไปไหนอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่ามันเหมือนแบบ ส่วนใหญ่น้อยมากที่แบบว่าทุกคนจะออกไปแบบหน้าโล้นๆเลยใช่ไหมครับ มันเหมือนแบบเป็นลิปเนี่ยมันเหมือนเป็นจุดที่เหมือนเป็นเครื่องประดับอันนึงของเราอะแบบว่าพอเราเติมลิปเข้าไปในปากบางคนรู้สึกว่าแบบแค่นี้ก็ออกไปไหนมาไหนได้แล้ว แล้วก็เราพยายามทำ product อันนี้ออกมาที่เป็นลิปเนี่ยให้เหมือนกับทุกๆคนนะครับสามารถที่จะใช้ได้โดยแบบทุกๆวันได้เลย แล้วก็เจ้าลิปอันนี้เนี่ยมันก็สามารถที่จะแบบปัดแก้มปัดตาได้ด้วยครับเรารู้สึกว่าเอออันเนี้ยมันน่าจะตอบโจทย์กับบางคนที่แบบอาชีพหรือว่างานที่มันเร่งรีบในแต่ละวันนะครับก็คือแบบปุ๊บเติมมีแค่ลิปอันนี้อันเดียวใช่ไหมมันครบเลย
ใช่ครับผม
แบบว่าทั้งแก้มทั้งตาทั้งปากครับผม
ถ้าอย่างนั้นทำไมถึงเลือกน้องเจมส์เป็นพรีเซนเตอร์
เอาทำไมถึงเลือกผมอ่ะพี่นิว
ทำไมถึงเลือกเจมส์เหรอครับจริง
เราเลือกจาก
ๆ ด้วยความที่ว่าเราเราสามคนอ่ะก็แบบ คิดมาเยอะมากๆ แต่เรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วว่าอยากให้เป็นเจมส์สุเพราะว่าเจมส์อ่ะเป็นคนที่อย่างแรกเลยน้องน่ารัก
อืม ใช่
สองริมฝีปากสวยครับทุกคน
ใช่ครับผม
แล้วก็สามรู้สึกว่าตอบโจทย์กับ branding Buddy Bestie มากๆ ก็เลยเป็นน้องเนี่ยแหละครับผมที่ตอบโจทย์ที่สุดครับผม
อืม ขอบคุณครับ
ครับ
เอาจริงผมมองมองสีปากของพี่โบ๊ทกับสีพี่นิวเยียร์แล้วสีพี่ยูเพราะว่าคือแต่ละละคนอะครับคือแบบด้วยความที่จะพูดไงเดี๋ยว
character ที่แตกต่างกัน
ใช่ครับใช่
อืม เราวันนี้เราก็ทากันมาคนละสีอ่า
ใช่ครับ ของนิวเยียสามสีเลยครับ
โอ้โห
สวยมากนะ
<laughs> mix กันใช่ครับสามสีเลยครับ
มีทั้งหมดกี่สีกี่เฉดอะไรยังไงบ้างคะ
มีกี่สีกี่เฉดครับ
ก็คือลิปของเราคอแรกเราออกมาแค่ แปด สีก่อนครับ ซึ่งกันว่า แปด สีอะมันเพียงพอแล้ว ต่อแบบ everyday look ของทุกๆคน
อืม
ใช่
อืม
นี้แต่ละท่านสีอะไรเอ่ยได้ไหมคะ
อ่า
ได้ครับ
เริ่มเริ่มจากหัวก่อนแล้วกันครับของโบ๊ทจะเป็นสีพีชี่นะครับผมมันก็จะเป็นสีแบบสีเป็นออกพีชหน่อยมันจะมีความชมพูส้มๆรวมกันอะไรประมาณนี้อ่า
ครับผม ครับผม
อืม โอเคก็จากเจมส์นี่ครับผม
แล้วของ นี่แฟนคลับรอแน่นอนว่าน้องเจมส์เขาชอบสีไหน
นี่ ไม่คือมีหลายคนถามเจมส์เยอะมากตั้งแต่ตอนที่แบบว่าเริ่มเปิดตัวแบบแล้วก็แบบตอนไลฟ์อะไรประมาณเนี้ยแต่คือเราอยากจะมาบอกอีกทีก็คือวันที่เราเปิดตัวเลยว่า
ครับ
ครับ
เจมส์ใช้เบอร์นี้นะครับศูนย์หกครับเป็นสี Bear Grape ใช่ไหมครับผม
ใช
ใช่
ใช่
่ครับ
ครับ
มันจะเป็นสีที่เจมส์รู้สึกว่ามันเหมาะกับเจมส์มากสุดละแบบจะใส่จะแต่งชุดไหนก็ก็รอดอะไรอย่างเงี้ยแบบแบบเป็นชุดธรรมดาหรือว่าเป็นชุดที่มาวันนี้ก็ก็รอดครับผมใช่
อืม เป็นสีเรียกว่าแบบเป็นสีกันตายเนาะแล้วแบบใช้ได้
ใช
ถูก
่
เรื่อยๆแล้วก็จริงๆในภาพ
ต้อง
ad ต่างๆอะครับก็คือภาพหลักที่เราโปรโมทไปอะก็คือเป็นสีนี้เลยสีที่น้อง
ใช
ใช่
ใช้เลยใช่ครับ
่ครับผม
ครับผมแต่หลายๆคนก็ทายถูกจากการที่เหมือนกับแบบว่าเหมือนเจไปกดไลค์แค่สีนี้แค่สีเดียว
เออ ใช่
เอาแล
ใช่
ใช่หรือว่าแชร์
้ว
แล้ว
story สีนี้สีเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วเจมก็แบบว่าเอ้ย มันจะดูเด่นไปไหมก็เลยแบบเออไปกดถอดไลท์ออก
อาแต่ไม่ทันแล้วใช่
แต่ก็ไม่ทัน
ไม่
ไหมครับ
แล้วใช่ครับ
รับถอดอะไรเลย
ส่วนของนิวเยียนะครับผมทาสามสีครับก็คือสี่ศูนย์สองครับสี่ศูนย์ห้าครับแล้วก็สี่ศูนย์หกครับผม
โอเค
อ
สวย
ผสมกั
า
มาก
นครับผมเนื่องจากว่าลิปของเราเนี่ยมันสามารถใช้
ใช่
blend สีต่างๆกันอ่ะพอ blend แล้วเนี่ยมันก็เกิดสีใหม่
อืม
ทำให้ริมฝีปากของเราเนี่ยมันก็มีความอวบอิ่มแล้วก็ดูแบบ สวยอืม
ใช่ครับใช่
ของก้านละ
ส่วนของการก็คือศูนย์หกกับศูนย์สองครับ blend กัน
อื
อ
ใช่
ม
า
ครับก็จะดูแบบแดงๆอมกำๆนิดนึง
ใช่ครับ
อ่าเป็นตุ่นๆนิด
ถูกต้องครับผม
ใช่
นึง
แล้วก็วันนี้อยากเอาแก้มทาแก้มด้วยครับสี่ศูนย์สี่ครับผม
ครับ อา
เอ
ใช่
น่ารัก
อ
ครับ
มาก
ได้ใช้จริงๆบอกแล้วครั้งนี้ทุกคน
ได้จริงๆครับผม
ได้ใช่จริง
ผลิตภัณฑ์นี้ทุกคนได้ใช้จริงๆแน่นอน
อ่า
ถูกต้องครับผม
ใช่ครับ
ความพิเศษของครั้งนี้ก็คือมี character ของแบรนด์ด้วย
ใช่ครับผม
ใช่ครับผม
อ่าน้องอะไรกันบ้างคะ
ตัวน้องเหรอครับผมจริง
มีแน่
อ่า
น้องสามตัวเนี้ยมีชื่ออะไรบ้าง
ๆโอเคสาม
มี
อา
ตัวนี้นะครับก็คือมีน้อง
มีน้องบัดดี้ครับที่เป็นน้องหมีแล้วก็มีน้องเบสตี้ที่เป็นน้องกระตุย
อืม อ่าครับ
ใช่ครับ
กระต่าย
ผม
ผม
แล้วก็มีน้องเจมมี่น้องเจมมี่นี่คือ
เจมี่
represent ความเป็นน้องเจมพรีเซนเตอร์ของเราเลย
ใช่ครับ
ได้
ใช่ครับ
น้องแมวใช่ครับผม
น่ารักมาก
ทำไมถึงเป็น Buddy Bestie คะชื่อ
ชื่ออ่าน้องเนีย
ครับผมเนื่องจากว่าคอนเซปต์แบรนด์ชื่อ Buddy Bestie อะครับผมคือเราอยากให้ทุกคนมาสู่กับ branding ของเรากันนะครับผมมีความแบบเป็นคู่หูเพื่อนซี้เพื่อนสนิทกันนะครับผม
อืม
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 อย่างตัวน้องหมีกับตัวน้องกระต่ายเนี่ยคือเราอยากจะ represent ถึงความแบบว่าทุกคนสามารถใช้ได้หมดยูนิเซ็กไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะครับผมหรือว่าเพศทางเลือก แอล จี บี ที คิว พลัส เหมือนกันนะครับผม
อืม
แล้วก็ตัวน้องเจมี่เนี่ยที่ represent ถึงความเป็นน้องเจมส์เนื่องจากว่าน้องเจมส์เนี่ยเป็นคนที่ชอบแมวอยู่แล้ว
อ่าครับ
อืม
แล้วแบรนด์ของเราก็จะมีกล่องจุ่มด้วย
อ๋อ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ผมชอบ
ครับผม
ผมก็จะมีตุ๊กตาด้วยกันกล่องจุ่มก็คือตัว
มากอันนี้
Secret เนี่ยก็คือน้องเจมี่นั่นเองครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
อ่า ได้ครับ
น่ารัก
เรียกได้ว่า เออเรียกได้ว่าชื่อแบรนด์ก็มาจากการรังสรรค์ความคิดที่แบบเออ
ใช่ครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
เนื่องจากว่า branding ของเราอะครับเราอยากให้ทุกคนได้จับได้ touch กับ branding ของเราไม่ใช่แค่ตัว Product ของ Cosmetic ครับผมของเราเนี่ยอยากให้ทุกคนมาสนุกกับแบรนด์ของเราด้วยกันเพราะว่ามันมีตัวกล่องจุ่มด้วยแล้วก็ในอนาคตนะครับผมก็จะออกไลน์อื่นๆอีกไม่ว่าจะเป็นของแบบ merchandise ต่าง
มันจะมีแบบเสื้อผ้าของใช้อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเราถึงบอกเราเจ้าแบรนด์อันเนี้ยเราไม่ได้แค่ว่าแบบเป็น
อ๋อ
cosmetic อย่างเดียวเราพยายามจะแบบไปทุกๆอย่างเลยครับ
ๆใช่ครับผม
อืม
ได้ยินมาว่ากระแสตอบรับที่ออกมาล็อตแรกคือถล่มทลาย
ใช่ครับ
โซเอาครับผม
ดีมากครับ
อืมใช่ครับต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วย
ตอนนี้คือไม่สามารถขายขายปลีกชิ้นได้เลยเพราะว่าของไม่พอ
ใช่ครับ
ใช่คือมี
ขายครับ
ขายปลีกชิ้น
คือมีบางคนแบบว่าอยากจะได้เป็นแค่แบบสีๆอะครับอะไร
ใช
อ่าครับ
เงี้ยแต่คือด้วยความที่เหมือนแบบล็อตแรกเราออกมาแล้วคือแบบมันเกลี้ยงหมดเลยเราก็เลยต้องแบบขอโทษทุกคนด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวกำลังจะเร่งการผลิตครับผมเพื่อจะได้ออกมาขายเป็นแบบสีๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
่
ผู้หญิงเป็นพรีเซนเตอร์ยาวๆไปตลอดเลยนะ
คิดว่าน่าจะตลอดเลยครับผมสนใจตลอดไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว สนใจมากเลยครับเดี๋ยวล็อกสีเบอร์
<laughs>
ต้องเราเราต้องอยู่ที่เขาแล้วครับ <chuckles>
หกให้ผมเลย ได้เลยครับผมผมชอบมาก
ครับ
แล้วก็พูดถึงกิจกรรมในวันนี้นิดนึงเนาะเปิดตัวแล้วก็มีแฟนๆ มาร่วมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ครับ
พิเศษอะไรบ้างคะวันนี้
ผม
ความพิเศษในวันนี้อ่ะเป็นคุณการบ้างครับผม
ได้ครับ ก็คือความพิเศษในวันนี้มันจะเป็น Exclusive ที่เราได้อ่าเอาแฟนๆ ของน้องเจมส์ทั้งหมด หนึ่งร้อย ท่านครับ แบ่งเป็น Top Spender ยี่สิบ ท่าน แล้วก็ Lucky Fan แปดสิบ ท่าน เข้ามาร่วมในฮอลล์แห่งนี้ครับผม ก็จะมี benefit กับน้องเจมส์มากมายเลย ซึ่งวันนี้อาจจะยาวนิดนึง อาจจะต้องแบบ
อืม
สู้ๆนิดนึงนะครับน้อง
มันมีกิจกรรม
ได้ไม่เป็นไรครับ
เจมส์
มีอะไรร่วมกันในงานสนุกคิดว่าจะเป็นเอ่อความประทับใจอีกความประทับใจหนึ่งที่แฟนๆจะได้กลับไปในวันนี้แน่นอนครับ
ใช่ครับผม
ตื่นเต้นมากเลยพอแบบว่าพอได้ยินไอ้จำนวนคนอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช
หนึ่งร้อย
่
จริงๆอย่างตัวพวกเราเองอะครับ
หนึ่งร้อยท่าน
อย่างเยียกับพี่โบเนี่ยรู้จักกับน้องเจมมานานมาก
มากๆแล้วครับ
อืม
แล้วก็เราร่วมงานกับน้องมาหลาย ๆ โปรเจกต์ แล้วพอเป็นครั้งนี้เนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์เต็มตัวของ Buddy Bestie ภายใต้ของเจ้าของแบรนด์พวกเรา สาม คนเอง บอกเลยว่าดีใจมาก ๆ เพราะว่าจุดเริ่มต้นของเจมส์เนี่ยคือเจมส์เป็นแฟนคลับของเราสองคนมาก่อนด้วย
ใช่ถูกต้อง
แล้วพอรอบนี้เหมือนน้องได้มาเป็นศิลปินเต็มตัว แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเรามีโอกาสแบบได้มาทำงานกับน้องเรารู้สึกว่าน้องเป็นคนที่น่ารักแล้วก็ friendly มาก
อ๋อขอบคุณ
ใช่ครับ
ๆแล้วก็แบบที่บอกไปว่าเออขอบคุณทุกคนที่
ครับผม
support แบรนด์ Buddy Bestie รวมถึงน้องเจมส์สุด้วยนะครับผม
ขอบคุณนะครัับ
คร บ
ขอนิดนึงน้องเจมส์คะความรู้สึกที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ที่
ความรู้ ก็คือเอาตั้งแต่แรกเลยก็คือตอนแรกกับผมเป็นแฟนคลับของอ่าพี่โบ๊ทกับพี่นิวเยียร์มาก่อนครับแล้วก็
น่ารักมาก
ใช่แล้วแบบว่าก็เอาจริงๆมันก็แบบเออเป็นสิ่งที่ผมก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าจะได้มาร่วมงานกันแล้วก็ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์พี่ๆทั้งสองคนด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยความรู้สึกส่วนตัวของผมก็คือผมเป็นคนที่ชอบทาลิปอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแบบถ้าวันไหนไม่ได้ทาคือไม่กล้าออกจากบ้าน
อืม
เพราะมันจะดูป่วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอเราได้มาเจอลิปที่เรารู้สึกว่ามันสามารถใช้กับเราได้จริงๆแล้วก็บวกกับเราได้เป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์นี้ด้วยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามันก็ยิ่งแบบ
<laughs>
completely ในตัวเราอีกอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่ๆแฟนๆทุกคนมากๆเลยนะครับผมที่ support เจมส์แล้วก็ support ทาง Buddy Bestie แล้วก็ support ทุกๆอย่างเลยขอบคุณมากๆนะคร
ขอบคุณ
ขัอบคุณ
บ
ครับ
ครับ
สุดท้ายเนาะฝากช่องทางการจับจองสิ่งนี้
ครับผม
อาเอาเลยครับคุณนิวเยียร์
ทุกคนสามารถติดตามสินค้าได้นะครับผมผ่านทาง
<laughs>
Instagram Buddy Bestie Official นะครับผมแล้วก็ในอนาคตนะครับ Buddy Bestie จะมีวางขายผ่านทางออฟไลน์หน้าร้านทั่วสาขาในประเทศไทยเลยนะครับผม
ว้าว
ครับผม
แล้วก็จะมีใน Line Shopping นะครับผม Shopee Lazada แล้วก็ TikTok Shop เร็วๆนี้ครับผม
ครับผมฝากด้วยนะครับ
ครับผม
ฝากด้วยครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบ
ครับ
ครับ